ดูดู ดูอั่งเปา รวยรวยเขาจะอึ ก็ยังไปก่อกวนดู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  ก่อกวนเก่งนะเราน่ะดูดูกบเลยลูกกบเลยหนูตะกุยทรายขนาดนั้นน่ะ กองมะหือมา เออน่ะดูดิดูอั่งเปายังไปช่วยกบเลยอั่งเปาเหม็นใช่ไหมลูก
ไหนอะ หนูกินไหมทำไมหนูไม่กินข้าวอะลูก
ไม่กินกันเลยวันนี้อิ่ม
อิ่มเหรอคุณนายไปไหน
หนึ่งคุณนายตะปบทั้งสองเลยนะตะปบทั้งเฮงเฮงรวยรวยเลยพอมีแรงแล้วคุณนายดู
คุณนายเทอาหารเม็ดให้หน่อยค่ะ เทอาหารเม็ดให้หน่อย
วัยรุ่นล้อปัดรังสิต เทอาหารเม็ดให้หน่อยคุณนาย รักคุณนายนะ คุณนายต้องใจดีๆกับน้องดิ พอคุณนายแข็งแรงแล้วคุณนายจะปบน้องอย่างเงี้ยนะ เออคุณนายนี่ อังเปาปดอึเหรออังเปาปดอึ อังเปาปดอึ มาเลยรวยๆมากบให้อังเปาเลยเมื่อกี้อังเปาไปกบให้หนู อ่ะจัดการเลยลูกกบ คุณนายไม่กินข้าวเหรอ ฮะ เฮงเฮงกินใหญ่เลย เฮงเฮงกินใหญ่เลยหิวแล้วลูก เฮงเฮงกินใหญ่เลย อ่ะหนูจะทำอะไร หนูจะทำอะไร ฮะ หนูจะทำอะไรหนูจะกระโดดขึ้นไปเหรอลูก หึ อังเปากินเปล่า มากินเลย กินน่ะไก่เห็นไหมน่ะ
อืม อืมนางเปา
อังเปากินไก่เปล่า แหมดูแลดูแล อังเปาดูแลเฮงๆ
คุณนาย
ไก่หมดแล้วเหรอคุณ
ไม่หมดหรอไม่หมดหรอ
โอ้โห
อร่อยเหรอ
อืมกินหมดเลยดูดิ ดู อังเปาชอบกินไก่ กินไก่ฉีกแล้วก็ตัวใหญ่เบ้อเริ่มทึ่มเลยนี่นี่นี่ตัวใหญ่เบ้อเริ่มทึ่มเลยเห็นไหม
น้ำอะไรอ่ะ
ดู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 
หืม น้ำอะไร
เฮงเฮงรวยรวยเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่เบ้อเริ่มทึ่มเลย
อือหือกินไก่ ไก่ฉีกเหรอลูก คุณนายมากินข้าวลูก
ดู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  ดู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 
กินข้าวกับป๊าดีกว่า
จะดูโทรศัพท์เหรอตอนเย็นลูก
อืมกินข้าวกับป๊าดีกว่า หนูลองกินดิ
ต้องอัญเชิญ
กินไหม หนูกินไหมไก่อ่ะลูก
แม่คุณนายต้องอัญเชิญอ่ะคุณเอาไก่มาทางนี้ด้วยเหรอ
อืม
เออกินไก่อะไร อืมคุณนายกินไก่ คุณนายบำรุง
ชอบกินไก่เหรอ
ดูดิไก่ฉีก
ชอบกินไก่หมดเลย
กินไก่ย่างฉีก เออแสดงว่าเบื่อปลากินไก่ เฮงๆรวยๆ ไปแล้วไปทำงานแล้วครับ ไปทำงานก่อนนะ ไปทำงานแล้วลูก <laughs> ลองเรียก ไปดูดิ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แอบมองเหรอแอบมองเหรอ ไปเร็วเร็วเร็วไปไปทำงานแล้วไปเร็ว ไปไปทำงานแล้ว อี อีลุงตู่ยังไม่มองตาให้เลย ค่าอาหารหนูอ่ะ
อันนี้ก็กินไป
อืม เดี๋ยวจะรอก่อนรอก่อน
ยืนมองหน้าประตู ส่งไปทำงานเหรอลูก ส่งไปทำงาน คุณนายกินไก่ใหญ่เลย รวยๆก็ดมตูดคุณนายละ รวยๆจัดการคุณนายเลย ทำเป็นเมียให้ได้เลย จะได้ไม่ต้องมาตะปบเนาะ นะลูก
เร็ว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  นอนแล้วเหรอลูก ขึ้นแท่นนอนแล้ว
ขึ้นแท่นแล้วเหรอลูก มีเสียงแล้วหนูเป็นแมวใช่ปะ หนูเป็นแมวใช่ปะ คุณนายไปแล้วคุณนายไปแล้ว คุณนายไปแล้ว <laughs> เห็นเห็น รวยรวยขนาดเฮงเฮงนั่นน่ะ
คุณนาย ฮะ
เฮงเฮงนั่นน่ะปกติไม่ค่อยนี่ แต่ช่วงนี้คุณนายเอาทั้งสองตัวเลย
เอาละเอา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 
เอาเปล่า เอาเปล่า
ไปไปไปลูก
อ่ะอังเปาไปส่งก่อนเร็วไปส่งไปทำงานก่อนลูก
เอาเอาเอา
ดูคุณนายดูคุณนายดูคุณนาย นี่ยังไม่ทันไปทำงานเลยคุณนายจะเอาแล้วดีไหมจะตีดีไหมเนี่ยลูก ฮะ ดูดูดู เฮงเฮง รวยรวยจัดการเลย คุณนายนี่